สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกัน ลัคนากันแล้วก็ราศีกันค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปความรักประจำวันที่ 16-30 กันยายนนะคะ 2566 ไปดูกันนะคะว่าความรักของเพื่อนๆชาวกันจะเป็นอย่างไร ขอเปิดไพ่ Romance Angel นะคะ guideline ให้กับเพื่อนๆก่อน Very soon นะคะ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้น สำหรับคุณนะคะ จะมีใครบางคนนะคะ เข้ามาทำความรู้จักและมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เร็วๆนี้เลยค่ะ จะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล เป็นคนที่คุณกำลัง คบหาดูใจอยู่แต่ยังไม่ได้พบได้เจอกันนะคะ อย่างเขาเรียกว่าอย่างเป็นทางการ เป็นไปได้นะคะ ที่เขาจะ เดินทางมาหาคุณเพื่อที่จะมาทำความรู้จักมาพัฒนาความสัมพันธ์ ดีค่ะ ดีค่ะ เร็วๆนี้ก็ นี่แหละค่ะ ใน2สัปดาห์สุดท้ายของเดือน กันยายนนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง ถ้าคุณนะคะ มี ปัญหาในเรื่องของการเงินการทอง เขาคนนี้นะคะ จะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับคุณ มีหนี้มีสินหรืออยากต้องการการเงินการทองเอามาลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ หรือมีปัญหา ในเรื่อง การหมุนเงินไม่ทันหนุนนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้เลยแหละ จะเข้ามาเพื่อคลี่คลายสถานการณ์การเงินของคุณด้วย แปลว่าเพื่อนๆชาวกันเนี่ยกำลังจะได้พบเจอกับ คู่อุปถัมภ์แล้วมั้งนะคะ ไหนดูสิ เป็นคนที่แตกต่างกันจริงๆค่ะ เห็นไหม คือเซนส์มันบอกเลยนะคะว่าแตกต่างกันในด้านเชื้อชาติศาสนา ฐานะ ภาษาวัฒนธรรมแตกต่างกันทุกด้านเลย แต่ในเมื่อ คุณและเขาจะต้องมาเรียนรู้จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน ถือว่าเป็นข่าวดีของคุณนะเพื่อนๆชาวกัน ขอให้คุณศรัทธานะ คือบางครั้งนะต้องบอกว่า โอ้โห เราจะวาสนาดีขนาดนั้นเลยเหรอ คนที่เขาแตกต่างกับเราเนี่ย เขาจะยอมรับเราได้จริงๆเหรอ บางคนเขาก็ต้องการรักแท้ นะคะ เขาต้องการรักแท้ ข่าวที่ออกมาเนี่ย เยอะแยะมากมายที่มีข่าวกันว่า คนที่เขาสูงศักดิ์ คนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็มาตกหลุมรัก มาตกหลุมรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชายไทยหญิงไทย มันเกิดขึ้นได้หมด ขอให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธา ว่ามันจะต้องเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับคุณนี่คือไกด์ไลน์ของคุณที่จะเกิดขึ้น บอกได้เลยนะคะว่าปัญหาทางการเงินของคุณจะหมดไปคุณกำลังจะได้เจอคนที่แตกต่างนะคะมาอุปถัมภ์คุณ เหมือนซินเดอเรลล่าอะไรอย่างนั้นแหละประมาณนั้นอะไปดูกันนะคะ นึกภาพเลยนะว่าแบบ คืออยู่ที่ความศรัทธาของคุณเลยถ้าคุณเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็จะเกิดขึ้นนะคะคุณศรัทธาไหม ไปดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเพื่อนๆชาวกันคะเขาระดับไหน อัศวินดาบค่ะ คิงดาบนะคะ2เหรียญ King Cups ระดับคิงอ่ะ4ถ้วยนะคะ7ถ้วย4ไม้เท้า6ไม้เท้า ไพ่ Strength คุณอาจจะได้พบเจอกับชาวธาตุลมนะมิถุนตุลกุมแล้วก็ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ใต้สำรับของเราเนี่ยเป็น Prince of Cup คืออย่างนี้คุณจะได้เจอคนที่ ถามว่าเขามั่งคั่งไหมเขาร่ำรวยไหมคือต้องบอกว่าคนคนนี้เป็น ไม่ได้แสดงตัวตนว่าเป็นคนที่มั่งคั่งเป็นคนที่ร่ำรวยนะที่คุณได้เจอเนี่ย บางครั้งเขาอาจจะเหมือนกับไม่อยากที่จะเปิดเผยตัวตนของเขาทั้งหมดเนี่ยให้คุณได้รู้ ว่าเขาระดับไหน เขาใช้ชีวิตหรือการทำงานหรือแบบ เรียกว่าธรรมดาธรรมดามากเลยแต่เขาอยู่ในระดับ Prince นะก็คือ ในระดับแบบเหมือนกับ มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ทำตัวเหมือนสมถะทำตัวเหมือน ดูแบบ ง่ายๆสบายๆอ่ะ ปกปิดเหมือนเป็นคนที่ปกปิดตัวเองเพราะบางทีถ้ามาในมาดที่แบบว่าโอ้โหหรูหราแบบไฮโซ มากๆเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวตนของเขา คือต้องบอกว่าในแต่ละบุคคลเนี่ยมีมุมมองที่ต่างกันแต่ว่าคนที่เขาอยู่ในระดับนี้นะอยู่ในระดับเดียวกันแต่บางคนก็อาจจะมีมุมมองที่ว่าอาจจะรักษาในเรื่องของหน้าตานู่นนี่นั่นทางสังคมเขาก็จะต้องแต่งตัวดีนู่นดีคือดูแลบุคลิกตัวเองแล้วก็อาจจะต้องการคนที่ระดับเดียวกันเพื่ออะไรบางอย่างก็แล้วแต่คือคนเราไม่เหมือนกันแต่คนนี้ที่คุณจะได้เจอเนี่ยเป็นคนที่สบายๆเป็นคนที่ชิลๆเป็นคนที่ ดูแล้วเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเจอเขาเนี่ยคุณจะไม่เกรงคุณจะไม่รู้สึกเหมือนมีความแตกต่างอะไรกับเขามาก เขาจะทำตัวธรรมดาเป็นปกติเลย แต่เขามี สักเหมือนกับว่าเป็นพรินซ์อะ ประมาณนั้นเลยนะ มีเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์แต่คุณจะได้เจอคนที่คล่องแคล่วว่องไว แต่งตัวธรรมดาทำการมีหน้าที่การงานที่ก็แบบเขาอาจจะบอกกับคุณว่าเขาก็แค่เป็นช่างเป็นวิศวกรหรือเป็นอะไรที่ดูเหมือนทั่วๆไป เขาจะปกปิดตัวเอง ส่วนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย ถามว่าเขาช่วยเหลือคุณไหม ถ้าคุณติดขัดอะไรเขาก็อาจจะเหมือนกับว่า คือเหมือนกับไม่ให้คุณรู้ว่าเขามีความมั่งคั่ง แต่จะให้คุณรู้แค่ว่าเขาสามารถช่วยคุณได้นะ ก็อาจจะมาทำให้คุณเนี่ย การเงินการทองที่ติดขัดของคุณเนี่ย เขาอาจจะบอกว่าเนี่ยเขาก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างนะ แต่เขาจะไม่เปิดเผยตัวว่า เขามั่งคั่งแล้วก็เขาร่ำรวย นะคะ เขาก็จะบอกว่าโอเคเขาพอช่วยได้นะ เขาพอมีเงินเก็บอยู่ เขาก็อาจจะช่วยเหลือคุณ ให้คุณมองว่าเขาไม่ได้แบบเป็นคนที่มั่งคั่งนะ เพราะดูเหมือนกับตัวเขาเนี่ยเป็น King of Cup เนี่ยเป็นคนที่แบบ จริงๆเขาเป็นคนที่ใจดีมีความเมตตานะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยติดภาพลักษณ์อะติดภาพลักษณ์ว่าตัวเองมียศถาบรรดาศักดิ์นะนู่นนี่นั่น เขาจะเป็นคนที่ปล่อยแบบเขาเรียกว่าสบายๆชิลๆ แต่งตัวแบบ ปกติมากๆเลย เหมือนเจ้าพ่อ Facebook ของ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะคุณมาร์คนะคะ ก็บางทีเห็นเขาแบบแต่งตัวสบายๆเขาไม่ได้เขาแบบใช้ชีวิตสบายๆมากเขาถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียง คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะปกติที่เห็นเขาบางทีออกสื่ออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแต่งตัวแบบ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นธรรมดาธรรมดามากๆเลยถูกไหมบางทีเราก็จะไม่รู้ว่าโอ้นี่คือระดับ มหาเศรษฐีใช่ไหมคะนั่นแหละคือตัวตนของคนเนี้ยคนคนนี้ ไพ่ Four of Cups เนี่ยบ่งบอกถึง คนที่ คือคนที่เขาปรารถนาคนที่เขาตามหาหรือว่าความรักนะถ้าจะมองในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการคนที่ ในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ที่เท่าเทียมอะไรกับเขาหรอกเขาไม่ได้มองตรงนั้นเลย เขาอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเขาเขาเป็นคนที่ขาดความ จะบอกว่าขาดความอบอุ่นก็ได้นะ อยากได้คนที่เข้าใจอยากได้คนที่อยู่เคียงข้างอยากได้รักแท้อะเอาตรงคนนี้นะเขาอยากได้รักแท้มากกว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะรวยคุณจะจนคุณจะยังไง แต่เขาจะสนใจในเรื่องของ ความรู้สึก นะคะที่คุณมีต่อเขาว่าคุณรักเขาจริงๆหรือเปล่าคุณชอบเขาจริงๆหรือเปล่า บางทีการที่เขาไม่เปิดเผยตัวตนเนี่ยบางทีมันก็เป็นการทดสอบไปในตัว ด้วยแต่เขาไม่ใช่คนใจดำไงเขาไม่ใช่คนใจร้ายเพราะฉะนั้นถ้าคุณติดขัดอะไรเนี่ยถึงบอกเลยว่าถ้าเขาจะช่วยเหลือคุณเขาก็แค่จะบอกว่าเขาพอมีเงินเก็บอยู่นะเขาสามารถช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะช่วยคุณได้ทั้งหมดแต่ก็อาจจะบอกว่า ก็อย่าคิดว่าเขามั่งคั่งก็แล้วกันนะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นเงินที่เขาพอจะช่วยเหลือคุณได้ คือแสดงให้คุณเห็นว่าเขามีน้ำใจกับคุณนะประมาณนี้ คนที่คุณจะได้เจอเนี่ย7ถ้วย เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนที่อารมณ์เซนซิทีฟเป็นคนที่อารมณ์ศิลปินเป็นคนที่มีความฝันเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบในเรื่องของการเข้าสังคมหรือ สังคมอะไรที่มันดูหรูหราอลังการงานสร้าง คนนี้ เขาถึงเลือกคนหรือว่าเลือกคู่ หรือความรักเนี่ยนะคะ ในแบบที่ธรรมดาธรรมดามากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเกรงหรือไม่จำเป็นต้องโอ้โห ถ้าเราไม่ได้แบบร่ำรวยมั่งคั่งไม่ได้เพอร์เฟกต์ขนาดนั้นเนี่ยเขาจะมาสนใจแล้วเขาจะมารักเราจริงๆเหรอ เพราะฉะนั้นคุณลืมข้อนี้ไปได้เลยนะคะเพื่อนๆชาวกันเนาะคือคนนี้อะอย่างสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบอะไรเล็กๆเรียบๆง่ายๆไม่ต้องหรูหรา เขาก็มีความสุขในชีวิตของเขา เขาอาจจะชอบบรรยากาศที่สมมตินะถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติแล้วก็คุณ เจอเขาที่เมืองไทยเนี่ยเขาอาจจะชอบบรรยากาศอะไรที่เป็น เหมือนอยู่เชียงใหม่เนี่ยก็บรรยากาศแบบออกไปนอกตัวเมืองสักหน่อยนึงอยู่กับธรรมชาติหรือถ้าเขาชอบทะเลเนี่ยดูเหมือนเขาชอบทะเลเขาก็อาจจะไปอยู่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ทางใต้แล้วก็ มีแบบรีสอร์ทเหมือนคล้ายๆบรรยากาศแบบน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ค่ะคือไม่ต้องใหญ่โตมโหฬารอันนี้คือชีวิตของเขา เป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานมากๆ เป็นคนที่อาจจะมีธุรกิจหลายๆธุรกิจ แล้วก็ มีการบริหารงานมีการจัดการแล้วมีผลกำไรเข้ามาเป็น passive income เข้ามาเข้ามาเข้ามาโดยที่เขาวางระบบไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเขาสามารถใช้ชีวิตของเขาแบบสบายๆ ไม่ชอบเข้าสังคมเนาะไม่ชอบอะไรที่หรูหราไม่ชอบอะไรแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าต้องเขาเรียกว่ามีการบริหารเขาเรียกว่าประชุมผู้บริหารหรือเจ้าของหรืออะไรเงี้ย อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาจะต้องเข้าไปประชุมหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะ ก็คือก็สถานการณ์ตามนั้นแต่โดยตัวตนเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบเนี่ยแหละง่ายๆสบายๆมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ถ้าเขาตัดสินใจนะคะเขาจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย บอกได้เลยว่าเขาจริงใจมากๆนะ Strength จริงใจแล้วก็จะห่วงด้วย ทั้งรักทั้งห่วงแล้วก็จะดูแลชีวิตของคุณนั่นแหละ ให้ดีที่สุด คุณจะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกเหมือนการตัดสินใจครั้งนี้มันไม่ได้ตัดสินใจผิดเลย มันเป็นโลกสีชมพูของคุณเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้การตัดสินใจที่ กับคนคนหนึ่งที่จะทำให้โลกของคุณหรือชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปเลย คนคนนี้เป็นคนที่ชอบทะเลนะ เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว เป็นคนที่ชอบแบบ ลุยๆ adventure แล้วไม่ค่อยชอบวุ่นวายอะไรกับใครนะ ลักษณะของเขานะคะ คนนี้ เพื่อนๆชาวกันนะ ไปดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร เพิ่มเติมบ้างไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ สามถ้วย ไพ่เดอะมูน คุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีมีนนะ 9ถ้วย 6ถ้วย แล้วก็ไพ่1ถ้วยค่ะ อยากจะบอกว่าสาเหตุที่เขา แยกตัวออกมาจากสังคม แยกตัวออกมาแล้วก็ไม่ค่อย อยู่ในสังคมแบบนั้น ในสังคมแบบที่จะเหมือนกับบางทีใส่หน้ากากเข้าหากันอะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนกับว่าทำไมนะคะ เขามีอดีตนะคนนี้ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาน่าจะมีความรักความสัมพันธ์ คือเคยมีอดีตที่เจ็บปวด เหมือนกับว่าเขาเคยโดนเพื่อน สนิท แย่งคนรักของเขาไป เหมือนกับว่าเขามีแฟนอยู่ก่อนหน้านี้นะอดีตของเขานะเขามีแฟนอยู่ แล้วแฟนของเขากับเพื่อนสนิทเขาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มัน เนาะ อะไรประมาณแบบนั้นทำให้เขารู้สึกเสียใจทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า หมดอะไรตายอยากในเรื่องของความรัก อยากจะปลีกวิเวกแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าจะต้องหล่อจะต้องสวยอะไรยังไงคือเขารู้สึกว่าการที่ เฟกตัวเองมากๆเพื่ออะไรก็แล้วแต่มันไม่เป็นตัวของเขาเอง อันนี้เป็นความคิดของเขานะเป็นความรู้สึกของเขานะกับตัวของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกเจ็บปวด เขาเบื่อคนที่อยู่ในสังคม เหมือนกับ ระดับเดียวกับเขา มันไม่มีความจริงใจเลยลับหลังเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะอันนี้อาจจะเป็นอดีตที่ ทำให้คุณได้รู้ว่าทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ทำไมชีวิตของเขาเขาชอบแบบนี้มันก็ต้องมีเหตุมีผลนะคะที่ไพ่อยากจะอธิบายให้คุณได้ฟังนะเพื่อนๆเพื่อนๆชาวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า ชีวิตของเขาเลยเขาเรียกว่า กลับด้านเลยใช้ชีวิตแบบพอเพียงสมถะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีรักในรักสันโดษ คือแบบหันหลังให้กับความรักไปเรียบร้อยแล้ว นึกถึงอดีตขึ้นมาทีไรคือเจ็บปวด นะคะ เขาเองก็มีความรักมีความจริงใจมีแต่สิ่งดีๆให้กับทุกๆคน ให้กับทั้งเพื่อนให้กับทั้งคนที่เขารัก แต่ทำไมเขารู้สึกว่าสิ่งที่ตอบแทนเนี่ยทำไมกลายเป็นแบบทำให้เขาต้องเจ็บปวดอย่างลึกๆ แต่เขาอาจจะไม่ได้ฟูมฟายร้องไห้เสียใจอะไร ต่อหน้าคนอื่น เพราะว่าเขาดูเข้มแข็งมาก แต่ในใจลึกๆนั้น เจ็บปวดมากๆ เพราะว่าเขาจริงใจจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นคนที่มีอดีตที่เจ็บปวด โดนเพื่อนรักหักหลัง โดนคนอยู่ข้างๆหักหลังนะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขานะคะ เพื่อนๆชาวกันย์ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกถ้าเขาจะ ไม่ปรากฏตัวออกมาในเรื่องของสถานะที่แท้จริงกับการที่เขามาพบมาเจอคุณนะคะ เขาอยากทำตัวสบายๆ แล้วก็ไม่อยากให้คุณน่ะมาแบบ เหมือนกับมีความกังวลในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์อะไรของเขานั่นแหละนะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ Queen of Swords Princess of Torches นะคะ แล้วก็แปดไม้เท้า 10 เหรียญ 9 เหรียญนะคะ ใต้สำรับของเราก็จะเป็น ราชาไม้เท้าค่ะ เป็นคนที่ เนี่ยค่ะ ไพ่ของเขาขึ้นมาเป็นไพ่ ราชาดาบ เป็นไพ่ราชินีดาบหมดเลย เป็นคนไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยหวานหรือโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่จริงใจมากๆ เป็นคนที่ชอบทำงาน เป็นคนที่ชอบเที่ยว ชอบลุย adventure อะไรต่างๆ ชอบดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูปะการัง ชอบใช้ชีวิตกับธรรมชาติ เพราะว่าชีวิตของเขาคืออะไรคะ เขาไม่ต้องกังวลแล้วนี่ คือเขาทำชีวิตของเขาแบบมั่นคงแล้วนี่ ตื่นมาก็นับ เขาเรียกว่าอะไรนะ นับเงินหมื่นเงินแสนอะไรนั่นแหละ <laughs> เขาเรียกว่านอนนะคะ นอนอยู่บนกองเงินกองทอง กองเงินแล้วก็กองทอง รับเงินรับทองนะคะ คือมันมีเงินเข้ามาตลอดไง ที่เขาจัดระบบ เรื่องธุรกิจการงานของเขาไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผลกำไรที่ได้มาเนี่ย มันคือจะบอกว่ายังไง มันลอยตัวในเรื่องของการเงินการทองไปแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรในชีวิตแล้วนะ เขารวยระดับนั้นเลย นะคะ ไม่ได้นับเงินหมื่นเงินแสนนะ คือนับเงินแบบ อาจจะระดับแบบเป็นร้อยล้าน พันล้านเลยก็ได้ ถ้าจะเป็นเหรียญของเขาเนาะ ถ้าเขาเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย แน่นอนค่ะ เงินเขาก็อาจจะเป็น แบบ ถ้ามาแลกเป็นเงินไทยก็เยอะแยะมากมาย ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นทั้ง 10 เหรียญทั้ง 9 เหรียญขึ้นมาเนี่ย ในชีวิตของเขาเนี่ยไม่ติดขัดอะไรในเรื่องของการเงินการทองเลย สบายใจได้ เงินทองไหลมาเทมา นั่งนับเงินนอนนับเงินสบาย คือแค่นี้แหละชีวิตของเขาอะคือแค่นี้แหละ คือบางทีเขาก็รู้ตัวของเขาว่ามันไม่มีอะไรไปมากไปกว่านี้แล้วก็แค่บริหารธุรกิจไปเงินมาได้มาก็ใช้ชีวิตไปให้คุ้มค่า ไม่จำเป็นต้องทะเยอทะยาน ไม่จำเป็นจะต้องโหแบบ ต้องยกระดับขึ้นไปอีกบ้างงานขนาดนั้น คือเขาบอกว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเขาขออยู่กับการ ใช้ชีวิตแบบท่องเที่ยว ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข แล้วการที่เขาได้มาเจอคุณเนี่ย เมื่อคุณเข้ามาในชีวิตของเขา เขาก็สามารถที่จะดูแลคุณได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลยนะคะ ก็เหมือนกับ ที่เห็นในข่าวแหละ ใช้ชีวิตกันไป อยากจะไปไหนก็ไปด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน แบบว่าแบบ ง่ายๆ ชีวิตเรียบง่ายสบายๆ ในแบบธรรมชาติ นะ ความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เพื่อนๆชาวกัน งั้นขอเปิดอีกสัก5ใบสิว่า ชีวิตรักระหว่างคุณกับเขานะ เมื่อได้เจอกันเนี่ยจะเป็นยังไง เมื่อได้อยู่ในชีวิตของกันจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง ขอเปิดอีกสัก5ใบเนาะ โอ้ คิงเนี่ย เห็นไหม ตัวตนนะเขาเพิ่งออกเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้ว คุณ จะบอกว่าตกถังข้าวสารนี่มันก็ไม่ใช่แล้วนะสมัยนี้เนาะ ตกอะไรดีอะ <laughs> มันคือความโชคดีของคุณ เขาเป็นคนดีมากๆ เป็นคน รักเดียว เป็นคนไม่เจ้าชู้ เป็นคนที่แบบ เรียกว่า ไม่ได้แบบ เขาเรียกยังไงดีอะไม่ได้สนใจคนที่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่อะไรก็แล้วแต่อาจจะดีเลิศกว่าคุณ อาจจะสวยกว่าคุณ อาจจะหล่อกว่าคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วอะเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจเลือกคุณก็คือคุณตลอดชีวิตอะ คุณจะสามารถไว้วางใจ ในความซื่อสัตย์ของเขาได้เลย แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยตัวตนที่แท้จริงแล้วอ๋อเขาจะเปิดเผยตัวตนของเขาเนี่ยให้คุณได้รู้นะคะ หลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไประยะเวลาหนึ่งแหละ จนเราต้องมาขยายไพ่เพราะจริงๆเนี่ย ที่เราเปิดไพ่กันเนี่ยจริงๆมันปิดตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ แต่ทำไมความรู้สึกของเพื่อนๆชาวกันเนี่ยอยากจะเปิดต่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ถึงได้มาเปิดเผยตัวตนว่าเขาอะระดับมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเลยนะ คุณจะได้รู้ในภายหลังเนาะ เขาสามารถดูแลชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดี เป็นควีนหรือเป็นคิงของเขาได้เลยนะคะ เขาดูแลชีวิตของคุณอย่างดี เขาดูแลชีวิตของเขาดียังไง เขาก็ดูแลชีวิตของคุณดีในระดับนั้นเลยนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆ 5ถ้วย ไพ่พระฤาษี Chariot ไปไหนก็ไปกันเนาะ Chariot ไปไหนก็ไปกัน ในเรื่องของความแตกต่างระหว่างคุณกับเขานั้นสามารถที่จะเรียนรู้กันได้ สามารถที่จะเขาอาจจะ ให้คุณหาคุณครูหาอาจารย์หาแบบคนที่แบบเรียกว่าสอนสามารถที่จะสอนคุณได้ ถ้าแตกต่างกันในเรื่องของภาษา แต่ถ้าไม่ได้ในเรื่องของภาษาก็อาจจะเป็นในเรื่องของศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันถูกต้อง ให้มันไม่มีปัญหานะคะ ในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีความแตกต่างอยู่แล้วเนาะแต่ในเรื่องของ5ถ้วยเนี่ยออกมาบอกว่า คือสิ่งที่เขากลัวที่สุดเลยนะก็คือการไม่จริงใจ กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย บางทีอาจจะมีแผลลึกๆในใจเจ็บอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ใช้เวลานานนิดนึงนะกว่าเขาจะไว้วางใจคุณได้อย่าง 100% เพราะบางทีเนี่ยมันยังมีความกลัวอยู่ แต่เชื่อว่าเขาจะดูแลชีวิตของคุณได้อย่างดี แล้วก็เชื่อด้วยนะคะว่าคุณกับเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ได้ดีมากๆ อยู่ที่คุณด้วยว่าคุณจะทำให้เขาไว้วางใจไหม การที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ และถ้าพลังงานนี้ตรงกับเพื่อนๆชาวกันเนี่ย คุณจะเข้าใจมากๆในความเป็นตัวเขา แล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำยังไง นะคะ โอเคเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ